เราสองคนเนี่ยก็จะมี part ของการแบบเล่นละครเป็น musical ด้วย ซึ่งเป็น part ที่เรียกว่ามนต์รักสุนทราภรณ์ก็จะมีการนำบทเพลงอมตะของสุนทราภรณ์เนี่ยมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราว
ตามเนื้อเรื่องก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยทั้งสองคนต้องต้องมาเรียนการเต้นด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็น
ครับ
part หนึ่งของเอ่อละครเพลงที่เราต้องเล่นค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับทั้งคนที่จะมาดูนะคนที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรก็ต้องรีบมาซื้อนะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าจะเล่นแล้วนะครับแล้วก็พวกเราก็เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่กับการซ้อมคอนเสิร์ตนี้นะครับเพราะว่าใน part ของเราสองคนเนี่ยก็จะมี part ของการแบบเล่นละครเป็น musical ด้วย
อืม
ซึ่งเป็น part ที่เรียกว่ามนต์รักสุนทราภรณ์ก็จะมีการนำบทเพลงอมตะของสุนทราภรณ์เนี่ยมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวที่
ครับ
โอ้โหตอนนี้ซ้อมกันหนักมากครับซ้อมกันหลายครั้งมากแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งซ้อมยิ่งสนุกแล้วก็น่ารักมากๆเชื่อว่าคนดูน่าจะมีความสุขกับละครเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เห็นว่าในเบื้องหลังมีเราสองคนมีเหมือนเหมือนมีเต้นลีลากันด้วยใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> ตามตามเนื้อเรื่องก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยทั้งสองคนต้องต้องมาเรียนการเต้นด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็น
ครับ
part หนึ่งของเอ่อละครเพลงที่เราต้องเล่นค่ะใช่ค่ะ
ครับ ส่วนใน part ของอ่าเพลงละครเนี่ยเราใช้เพลงกี่กี่บทเพลงครับถึงจะมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวครับ
โอ้โหเยอะเยอะเลยครับอย่างของผมเองนี่ก็สี่ห้าเพลงแล้วครับที่มีทั้งเดี่ยวทั้งทั้งคู่นะครับแล้วก็อย่างของฟางเองก็มีหลายๆบทเพลงเนาะ
โห เยอะเยอะมากค่ะ ใช่ค่ะหลายบทเพลงมากๆค่ะต้องต้องไปติดตามเองเพราะว่าเขาร้อยเรียงแบบไม่มีรอยต่อเลยตอนแรกที่ฟังเห็นเห็นสคริปต์เห็นบทก็รู้สึกว่าหูมันมันแบบน่าสนใจมากๆค่ะ
อืมครับแล้วก็นอกจากใน part ละครแล้วเนี่ยก็ช่วงช่วงคอนเสิร์ตอีก part หนึ่งเนี่ยที่จะเป็นแบบแนวขับร้องล้วนๆเนี่ยก็ยังมีให้ทุกคนได้ประทับใจเหมือนเดิมนะครับเป็นเพลงฟังแล้วก็คนที่เป็นแฟนเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆเช่นเคยจากศิลปินรับเชิญมากมายทั้ง
ครับ
The Golden Song เนาะทั้งวินทั้งพี่ปุ้ยดวงพรนะครับแล้วก็มีจากเพลงเอกด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีคุณครูเพลงเก่าๆจากสุนทราภรณ์รวมถึงเด็กรุ่นใหม่ของของคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์ด้วยครับ
ครับคืออย่างแฟนเพลงรุ่นเก่าของสุนทราภรณ์นี่รับรองว่าได้ฟังบทเพลงแทบจะทุกบทเพลงเลย
แน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ยังคงความ พิเศษในในการร้องเพลงอยู่เช่นเคยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เพิ่มเติมมาคือเรื่องของสีสันของ part ละครเนาะที่เราสองคนได้มีโอกาสนี่แหละซ้อมกันหนักมากครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันครับเป็นผมว่าเป็น
อืม
part หนึ่งที่น่ารักมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทางทีมงานขอบคุณคุณครูสาว ใช่ไหม ครูสาวที่ได้ได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่เลยครับแล้วก็สามารถทำให้เรื่องนี้มันเข้าถึงทั้งคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ได้ง่ายๆเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คนรุ่นใหม่ใช่ค่ะ
อืมอย่างพี่กันพูดว่าแบบสามารถเชื่อมกับคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่
ครับ
คิดว่าแบบคนแบบเด็กรุ่นหลังแบบพ่อแม่จะพา ลูกๆไปดูเนี่ยแบบจะมีความกังวลไหมครับแบบว่าอุ๊ยลูกจะฟังเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกังวลเลยครับคือมีฟางมาทุกคนก็อยากมาดูแล้ว
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่า เด็กเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะแบบโหพี่ฟางน่ารักจังเลยอะไรเงี้ย เมื่อกี้เนี่ยผมเดินผ่านอ่านรายการเสร็จนะฮะ ก็จะมีแบบแก๊งแก๊งแบบเด็กวัยรุ่นที่เขามาถ่ายรายการต่อใช่ปะเขามีแต่มองพี่ฟาง
ครับ
เฮ้ยฟางน่ารัก ไม่มีใครมองผมเลย
พี่กันก็เวอร์ไปค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลครับ คือผมคิดว่านอกจากนอกจากเอ่อนักแสดงแล้วนะครับเอ่อเนื้อเรื่องเนี่ยดูง่ายมากนะครับ แล้วก็มีความน่ารัก มีความโรแมนติก
ใช่ค่ะ
นะครับ รวมถึงเพลงเพราะๆที่คนรุ่นเก่าก็สามารถฟังได้เพลินๆ คือผมว่ามันเป็นการเชื่อมกันระเอ่อระหว่างสองเจนได้อย่างลงตัวมากๆครับ
ครับ อย่างพี่ฟางนะครับพอแอบ spoil ได้ไหมว่าแบบคนดูจะได้ฟังบทเพลงสุนทราภรณ์จากพี่ฟางนี่ประมาณกี่บทเพลงครับผม
เยอะมากค่ะ เยอะกว่าที่ตัวเองคาดคิดไว้ค่ะ ฟังว่าน่าจะมาหก
อืมอืม
เจ็ด แปด
เยอะไป
หลายหลายหลายเพลงค่ะ มีทั้งมีทั้งร้องเดี่ยวร้องคู่ร้องกับ
ลองหมู่มวล
น้องหมู่มวลอะไรเงี้ยค่ะ มีเยอะมากเพราะว่ามันเป็น part หนึ่งของของละครด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการแบบร้อยเรียงแล้วก็อาจจะมีอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงค่ะ
ครับ
ยังมีเซอร์ไพรส์จากพี่ฟางอีกแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเคสุดท้ายให้พี่กันกับพี่ฟางฝาก
ครับ
คอนเสิร์ตได้เลยครับผม
ครับ ก็ขอฝากคอนเสิร์ตนี้นะครับ แปดสิบห้า ปีสุนทรีสุนทราภรณ์นะครับ ใกล้จะถึงวันเล่นแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ครับ ตอนนี้บัตรก็ยังพอมีให้ทุกคนได้จับจองอยู่ สามารถซื้อบัตรกันได้นะที่เอ่อเพจของสุนทราภรณ์นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดสุนทราภรณ์นะครับ ก็จะเจอพวกเราสองคนครับ ฟังฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมไปเจอกันเยอะๆนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ